สวัสดีครับ มาหอดหน้างานแล้วนะครับผม มื้อนี้มีหยังแน่นอครับมื้อนี้มีคนน้อยสิเอาหยังมาแจกให้อ้ายแน่เนาะครับ
อันนี้คือหนูเอามาใช้ก่อนนะคะหนึ่งอันเพราะว่า
เนี่ย มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
เป็นเจ้าของอันนี้แต่ว่า
เนี่ย
คนที่ทำให้ก็คือพ่อมารินนะคะ ทั้งหมด
มาแจกแก้วน้ำกันนะครับ
วันนี้มาแจกพี่ๆในวง20ใบต้องมาดูว่า
เอาสวัสดีแอดมินจ้า
จะเป็นของใครบ้าง
คลิปนี้จะทำอะไรคะ
ฮะ
โทรศัพท์มาน้ำอยู่ได้มั้ง
คลิปนี้จะมาแจกแก้วค่ะ
แจกแก้วน้ำแจกแก้วน้ำ
จำนวน
มาเบิ่งดูมันหยังครับมันหยังกันครับ
20 ใบ
อ๋อเพิ่นได้แก้วน้ำมาแจกพี่ๆนะครับ
เพราะเจ้าของพ่อที่เพื่อนเทศไทยเพื่อนบอกว่า
20ใบ
ล็อกไว้ให้หนูไปแจกพี่ๆในวง20ใบต้องมาเบิ่งว่าผู้ใดสิได้เนี่ย อาจจะไม่มีพี่เก่งอาจจะไม่มีพี่นุกเกอร์
ครับ
ได้ยังมาแจกหมู่ละมื้อนี้คนหน่อยเฮา
สวัสดีค่ะพ่อ
เพราะว่าได้หมด
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ได้แก้วน้ำครับแก้วน้ำ
เพราะว่าได้หมด
มันต้องมีคนยกให้หนูไหม
เป็นแก้วน้ำแบบไหน
เอาหนูโชว์ดูเป็นแบบไหน
นี
เอาแกะมาแกะมาอันนึงแกะมาอัน
่
นั่นไงแก้วที่ใช้
นึง
แบบใหม่แบบสั่นแล้ว
แล้วนั่นไงตัวใหญ่
โอ้นั่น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 
เป็นแบบนี้
อ๋อเนี่ย
นี่
หรือก่อนลุง
แบบใส่เย็นก็ได้ใส่ร้อนก็ได้ป่ะ
แบบไหนคะแบบไหน
แต่
แบบไหนที่ถึงใจมู่เจ้า
ใจผู้เจ้า 20ใบนะคะเอามา
มาดูกันครับ
หาว่าบาร์บี้เขายังสั่นจัง
ไหนสิได้ ใครจะเป็นผู้โชคดีบ้าง
อ่ะอันแรกเลย
ให้ใคร
พี่ อาจจะไม่มีชื่อพี่นุกเกอร์กับพี่เก่ง
เอ้า
เพราะว่าไม่ให้
นะ
ไปเลยไปนะ
ใครอยู
กลับบ้านห่รอก
กลับมา
อ่ะอันนี้สีนี่ไอ้
อายน้อยแล้วอายน้อยแล้ว
ให้พี่คนแรกเลย
ขอบคุณค่ะฉันจะบวชทดแทน
อายน้อยแล้ว
มีแต่แก้วฮักแพงค่ะอยู่ห้อง
ฮะ
นี่
พี่เก่งเอาสีไหนอันนี้สีฟ้าแล้ว
เอาสีชมพูค่ะ
ชมพูดำเหรอ
มีชมพูไหมคะ
มันมีชมพูดำกับ
โอ้ยฉันจะกินสี
มีชมพูดำ
คนหน่อยได้
เดียวกับ
ชมพูกับฝาดำ
แก้วน้ำมาแจก
นั่นแหละค่ะ
สวัสดีติ้วหลน
เอา unlimited ค่ะ
เพื่อนๆจากพี่ๆ
นี่ครับ
นี่แต่ปลา
ไม่มีอันเดียวชมพูดำขาว เดี๋ยวเอาเหมือนกันไหมสีเหมือนกันไหม
ไม่เอาเอาต้องเอาชมพู
เอาชมพูดำใช่ไหม
เพราะว่าเราเป็น
ชมพูดำมีอยู่ห้อง
คนหวานๆค่ะ
ติ้วหลนจะได้สีอะไรนะ
พี่จางอะ
พี่จ้างมาเนี่ย
พี่จางคือคนที่ตามถ่ายหนูมานานมาก
นี่หรอชื่ออะไรนะ
พี่เพิ่งมาจากใช่ไหมพี่เพิ่งมาใช่ไหม มาจากไหนค่ะ
เอาใส่เสือน้อง
บ่บอกกับลูกนั่นใส่เสื้อน้องความนั้น
นี่ใส่เสื้อพร้อมเห็นบ่ FC ตัวจริงเนี่ยไม่ใส่พ่อตุ้ยไม่ใส่พี่หลิวไม่ใส่
ใส่ค่ะนี่
โน
พ่ออยากใส่พ่ออยากใส่อยู่แต่ว่าพ่อบ่มี
มันเป็นแก้วเก็บความเย็นนะคะสีเหมือนกัน
พ่อทำงานจ้ะ
พี่ติ้วหลน
ติ้วหลนเร็ว
พี่ติ้วหลนเอาสีไหน
หืม
กองตุ่มกองตุ่ม
นี่ร้อนต้นเหลียว
นี่
มันมีสีอะไร
มีสีเดียว
เอาเลยสียังก็ได้
เงินแล้วก็สีขาว
มีสีเดียวแต่มาบอกให้เลือก
เอาสี
ถ้าสีแบบนี้จะเป็นแบบนี้
อ๋อ
เงินตรงไหน
อันนี้ของหนูเหรอ นั่นเดี๋ยวมันจะหลงกันเอาสีขาวก็ได้ครับเอง
เอา
สีขาวก็สวยดีแก
สีขาวสีเงินก็มีนะสีอะไร
คือว่าสีเงินป่ะ
สวย
เอาสีเงินก็ได้หนู
สีเงิน
สีเงิน
มันสวยเหรอ
สีขาวพี่เป็นคนสกปรก
นี่สีเงิน
สีเงินมันเป็นแบบเหมือน เรียงกับ คอลเลกชัน
คอลเลกชันเนี่ย
อุ้ยสวย
เนี่ยแต่ตัวนี้สวยตุ๊กตาเนี่ยสวย
สีเงินครับเอง
แปลกเนาะคนอย่างมาสีเงิน
เงินสีเงินดำ
จะได้มีเงิน
เอ
พี่เต้าหลิวนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาผู้ใดอีกผู้ใดอีกผู้ใดอีก
เราได้แล้วเรียบร้อย พี่นุ้งได้สีอะไร
ต่อไปค่ะ
สีชมพูเอาปากชายเนี่ย
ต่อไปพี่เก่ง
จะเป้า
ไปเดิน
ถือสองกล่องเลย
เดิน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 ใครไปเนี่ยใครมั่ง
ถือให้เลยสองกล่อง
ใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป
เอา
คนหน่อยครับเจ้าแจก
แจกแก้วน้ำนะครับแก้วน้ำจาก
งั้นเราซ้อมสามเช้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่นัท เอาแก้วมาให้ พี่นัทต้องชอบสีนี้แน่นอน
ชอบขอบคุณครับ
เอาสีฟ้าหรือว่าสี
สีฟ้าครับ ขอบคุณครับขอบคุณน้องอาเพงนะครับเตง
พี่โควิด สาวกับ
ผู้บีกับมาเลย โตให้กูหรอ
ไหนโชว์ดู
ต้องกลุ่มมา
ไม่พี่นัทเอาสีอะไรพี่เอาสี
มันจะหลงกัน <laughs> เอาสีคือกันมันจะหลงกัน
สีชมพูคือคนเลย คือคนรับเนี่ยสีชมพู
ยังไง แล้วกล้องไหม
ปากแก้ว
บักแก้ม <laughs> บักแก้มมันนะ
เขาเอาแก้วมาให้
ขอบคุณครับโอ้ยน่ารัก
เอาแก้วมาให้นะที่รัก
ครับเองขอบคุณครับ
เสียงเมียง
สี
เสียงเมียง
เสียงเมียง
ครับแกให้ดูได้ไหม
เสียงเมียงแก้ม
ได้
รีวิว
แบบว่า
ใส่ละใส่น้ำเด้อ
ใส่ครับ
โอ้ได้สีสวยแท้
กินมาม่าก่อนเลยบ่
อันนี้คือแบรนด์ที่เอาแพงมาเนี่ยแบรนด์ยังเนี่ย
เวียนเยียงกับลูก พ่อหาทำมาให้เลยมาแจก
ครับ ขอบคุณพี่แพงนะคะเจง
เดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวมาอีก
ครับได้กันเท่านั้นนี่จากใบก่อน20 ใบ
20 ใบครับพ่อ20 ใบ มีใครมั่ง
หนึ่ง
ก็อาจจะบ่ครบกันเนาะพ่อเนาะ
4 5 6
แต่ว่ามีนั่นเด้พ่อ
นี่ยัง
มีกิจกรรมในไลฟ์ในแอปแดงน้องนี่ในช่อง YouTube น้องเวลาไลฟ์สดนะครับฝากพ่อแม่นะครับได้อยากเข้าไปเบิ้งนะครับเข้าไปเบิ้งมี
เบื้องหลังเวลามีกิจกรรมมันจะมีของแจก
แม่นครับ อีก70กว่าใบ ไว้เอาไอ้เฮ็ดกิจกรรมในไลฟ์นะครับ ร่วมสนุกสนานกับพ่อแม่ FC ในไลฟ์สดนะครับ
ดีเลย
เอาใครมั่ง พี่สกายพี่สกาย สวยป่ะครับพี่ววิทย์
น่ารักมากเลย ได้เสียแล้วก็ได้กางเกงได้เสียแล้วก็ยังได้เกี่ยวอยู่
เอาไว้ย่ำเขาเต้นเขาเมื่อยเมื่อยนะครับออกกำลังกายนี่นะครับซ้อมมา ใส่กินเย็นๆลงมานะครับ
เอาบักขั้นแรกเอา เอาบักขั้นแรกเอา
มีหอดบักท่านใหญ่บาท
แรกเอา
เอา พี่พึ่งบอกว่าเอาบักทันแรกเอาว่าสันลูก
เนี่ยกำลังว่าเอ้าหล่อกูก็ได้
<chuckles>
เอาเลย
ผู้นี่ไอ้มานะเด้ลูก ไอ้มานะเด้เออ
เออลืมอ้ายได้จังได
เอออ้ายน้อยเด้นั่น
ลืมอ้ายได้จังได
เลยว่าพี่บ่ได้ว่า
ที่มันเหลือสุดท้ายแล้วหนูต้องให้
ให้ไปเลยบ่ได้ยาก
พี่ขอโทษนะมันไม่เหลือ
เบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งหน้าโอ้ยเครียดหนังซั่น
บ่ต้องเว้า
เอามาให้
อะไรเนี่ย
โอ้ยได้ฮากันนี่
ฮะ
หยอกแล้ว
เอารีวิวดู
อะไรครับอันนี้แก้วน้ำเหรอ
แก้วน้ำ
เป็นตะกินตัวมือทะละ
เออใช่ยังแหละ
น้ำเนี้ย อุ้ยสวยตะกิน
เอาไว้ใช้ด้วย
ขอบคุณน้อง อุ้ยขอบคุณหลายๆด้วยงามหลาย
มาถึง
อืม
แก้ว
แก้วมางาม
แก้วกับคนนั่นล่ะ
<chuckles>
งามกระตุกแบบตุ๊กตา
แบบบาร์บี้เป็นบ่
บาร์บี้
ไม่เหลืออยู่แต่รอ
อ่า
เออ
สวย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 
เอาอีหล่าเหลืออีก เหลือน้องมิวว่ะเหลือน้องมิวเหลือน้องมิว เหลือน้องมิวนะครับน้องมิวหน่อยบ้านใดน้ำมูเร็วๆๆๆไปเอา
ยังเหลืออีกหลายอันอยู่มั้ง
ยังเหลืออยู่ครับ เอาไว้เวลายามเฮาเฮ็ดงานเนาะพ่อเนาะมือเมื่อยลงมาเนาะ สวัสดีครับพี่แอดมินครับสวัสดีครับ
เอาไปใส่น้ำสีกิน
<laughs>
ใส่ตะบงคงไหนบอ
ใส่ตำบักหุ่งก็ได้ <laughs>
น้องมิว
นั่น
รับเลยจ้ะ
คนเล็กก็ได้นะครับนะครับแพงให้แล
เออ้
ว
นะครับเอาไปใส่กินน้ำเย็นๆลูก
ครับพี่น้อง ความน่ารักของ คนนอก
ทั้งหมดมี100ใบค่ะแต่ว่าพ่อมารินให้เอามาแจกพี่ๆในวง20ใบ แล้วก็ไว้แจกพ่อแม่อีก80ใบแต่ตอนนี้แจกไปแล้ว
เอา
4-5 ใบ
เชิญชวนพ่อแม่เข้าไปร่วมกิจกรรมลูก
ผู้ใดอยากได้นะคะตอนนี้เหลือบ่หลายแล้วเหลือบ่หลายอีหลีแล้วก็หนูไม่สามารถที่จะล็อกไว้ให้ใครได้ทุกคนเท่าเทียมกันหมด
เออ
FC พ่อแม่ทุกคนให้เกียรติเท่ากันนะคะบ่มีการแบบว่าทักมาอยากได้นู่นเอาไว้ให้แม่ไม่ได้นะคะพ่อแม่ผู้ใดอยากได้เข้าไปเล่นกิจกรรมในไลฟ์สดช่องฮักแพงของ Official ได้นะคะ
เออ นี
ฝากกลุ่มปิดด้วยค่ะ
่
แล้วก็กลุ่มปิดนะคะเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะวันที่ 11 ตุลาคมนี้นะคะยังบ่เปิดเด้แต่ว่า ยังไม่เปิดวงแต่ว่าเปิดขายบัตรแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะราคา129 บาทนะคะ เป็นกลุ่มปิดผู้ใดบ่ได้มาก็ซื้อบัตรเขามาให้กำลังใจกันด้วยค่ะ
เออ
เข้ากลุ่มได้แล้วตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขอบคุณครับ แต่มื้อนี้เลยนะครับผม
หรือว่าผู้ใดสิมาเบิ่งหน้างานก็สิเป็นราคาบัตรอีกราคาหนึ่งเนาะคะอาจจะถูกลงก็ได้ แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ
เออ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณคลิปนี้นะครับผมสวัสดีครับ
คุณพ่อมาลินด้วยนะคะ
ฝากรับชมคลิปด้วยนะ